หัวใจคือปั๊มน้ำที่ปั๊มเลือดพร้อมกับไขมันไปเลี้ยงส่วนต่างๆต,ต,ตามเส้นเลือดขแขนงต่างๆเส้นเลือดหัวใจก็จะมีขนาดเล็กนะครับสามสี่มิลเท่านั้นเองในเส้นเลือดของเราก็จะมีสารต่างๆล่องลอยเต็มไปหมดมีทั้งเม็ดเลือดขาวมีทั้งเม็ดเลือดแดงมีทั้งเกล็ดเลือดมีทั้งออกซิเจนนะครับทีนี้ที่ผมจะบอกคือเพื่อนน้าตาลพี่สูงพี่ก็จะมีโมเลกุลของน้ําตาลลอยอยู่ในเส้นเลือดด้วยมีหลายๆอย่างมีทั้งไขมันมีทั้งน้ําตาลมีทั้งอะไรทั้งหลาย อันนี้คือเกล็ดเลือดเกล็ดเลือดมีหน้าที่ห้ามเลือดเราเราโดนมีดบาดปุ๊บเกล็ดเลือดมันจะมาเกาะทําให้เลือดมันหยุดไหลนะครับส่วนคอเลสเตอรอลก็หน้าตาประมาณนี้ขนาดก็จะใหญ่กว่าเม็ดเลือดนิดนึงนะครับส่วน HDL ก็ขนาดก็จะเล็กลงนะครับนี่คือผนังเส้นเลือดสีเหลืองๆนี่คือไขมันนะครับพอมันลอยมาถึงผนังเส้นเลือดพี่พี่เห็นอะไรไหมครับมันแตะผนังปุ๊บมันมันมุดครับพี่มันมุดได้ คือไขมันเนี่ยมันจะซึมเข้าในผนังนะครับความความความน่ากของมันยิ่งมันเข้มข้นมากเท่าไหร่มันก็จะซึมผ่านผนังเส้นเลือดเข้าไปนะครับมันไม่ได้เกาะเฉยๆมันซึมเข้าไปข้างใต้ผนังพี่นะครับแล้วพี่ดูตรงนี้ดีๆนะครับนี่เห็นความหนาของเส้นเหลืองๆไหมครับมันหนาขึ้นครับคือความหนาขึ้นตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่หลายๆคนไม่เข้าใจนะครับคือเม็ดสีเหลืองๆคือไขมันมันลอยมาแปะปุ๊บมันมุดแปะปุ๊บมันมุด ยาลดไขมันในเส้นเลือดทุกตัวคือลดไขมันที่ล่องลอยอยู่ในกระแสะเลือดแต่ไม่ลดไขมันที่ผนังเส้นเลือดเพราะยังไม่มีใครผลิตได้นะครับทุกวันนี้ยาทั่วโลกพยายามจะวิจัยด้วยเหตุผลเดียวคือต้องการจะลดไขมันที่ผนังเส้นเลือดซึ่งมันลดไม่ได้เพราะมันเป็นผนังที่มันบวมเข้ามาข้างในปัญหาคืออย่างนี้ครับไอตัวเนี้ยถ้าไปตีบที่เส้นเลือดหัวใจ ต้องตี80%พี่ถึงจะเจ็บหน้าอก80นะครับคนที่ดูละครทีวีแล้วเป็นลมเจ็บหน้าอกฟังเรื่องตกใจแล้วเป็นลมอะไรเงี้ยต้องตีบเกิน80นะครับถ้าตีไม่ถึง80พี่จะไม่มีวันเจ็บหน้าอกนี่คือข้อจํากัดข้อแรกข้อที่สองคือถ้าเส้นเลือดสมองถ้าไม่ตีบร้อยเปอร์เซ็นพี่ไม่เป็นอ,มอัมพาตนั่นหมายความว่าถ้าสมองพี่ตีบอยู่80ตอนนี้พี่ก็จะไม่มีอาการยังเดินเหินได้ปกติจนวันดีคืนดีมันตนันปุ๊บพี่ก็จะน็อกเป็นอัมอาพาตทันที มันก็เลยทําให้เบาหวานแล้วก็ตัวโรคเบาหวานที่ไขมันสูงในตัวเนี่ยมันเกิดเรื่องโดยแล้วไขมันตัวนี้มันมันปรีครับเพอะมันปรีแตกปุ๊บไขมันมันก็จะเข้าไปอุดทันทีริมเลือดมันก็จะไปอุดมันก็จะเกิดเรื่องก็คือเส้นเลือดอุดตันแบบเฉียบพลันนะอันนี้แค่ไม่กี่วิเนาะก็หัวใจบีบตัวใช่ไหมครับพภาพขยายเราเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นว่าผนังเส้นเลือดพี่มีไขมันแทรกอยู่แล้ววันดีคืนดีเนี่ย เลือดมันไหลมันก็ไหลไม่ไม่โฟล์ไม, flow, ไม่สะดวกเพราะมันมีตะ,ตะปุ่มตะปาที่ผนงังนะครับแล้ววันดีคืนดีผนังพี่เกิดรอยร้าวร้าวปุ๊บมันก็จะมีริมเลือดมาเกาะและไอริมเลือดพี่อ่ะที่มันเกาะเนี่ยบางทีพอมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันหนาขึ้นเนี่ยขั้วมันก็หลุดมาอุดปึ๊กจบครับเส้นเลือดพี่ตีบแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นแต่พี่ตายครับแล้วก็เป็นเหตุเหตุการณ์ที่นักกีฬาไม่ว่าจะนักฟุตบอลหรือยอโยง ที่อยู่เฉยๆแล้วไปก็คือไปเพราะเขาตีบแค่ห้ิบเแล้วมันไปเลยคือริ่มเลือดตัวนี้มันไปอุดไม่มีใครรู้ว่ามันจะหลุดตอนไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะอุดเมื่อไหร่นะครับแต่เรารู้แค่ว่าความเสี่ยงของพวกนี้คือถ้าไขามันสูงมันจะหลุดได้